หวยยายหน่อย ยายหน่อยพาเพลิน <coughs> งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ยายหน่อยก็มีเลขมาฝาก ลองเบิ่งงวดนี่สิแม่นบ่ คืองวดที่แล้วบ่ เน้นๆ เลขตัวนี้ 567 มันสิมีตัวสำรองอีกอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง ยายหน่อยมักส่วนตัวดอกอันนี้ มักส่วนตัวเด้ เฮ้ย เนี่ย <coughs> มักตัวนี้ 9020 <coughs> วันนี้ก็เสาร์วันที่ 13 มกราคม 64 ลองเบิ่งเนาะ เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง เทื่อให้โชค คันถืกแล้วสิมีคลิปหน้าอีก กดไลค์กดแชร์แหน่เลยเด้อจ้าเด้อ ช่องยายหน่อยพาเพลินเด้อ เท่านี้ล่ะจ้า เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีก เดี๋ยวคันอันใดมีเด็ดๆ เดี๋ยวสิเอามานำเสนออีก